สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนออะไรนั้นมาติดตามกันนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามาพบ กันเป็น รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นคลิปที่3ที่4นะคะ ยังไม่รู้จักชื่อกันเลยเนาะ งั้นขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อเล่นชื่อปูนะคะ เป็นแอดมินของสาขาหนองจอก แล้วก็เป็นแอดมิน ในเพจของเติมหมึกหนองจอก แล้วก็เป็นแอดมินใน LINE แอดของสาขาหนองจอกด้วย ก็วันนี้จะมาแนะนำช่องทางข่าวสารต่างๆของทางสาขาหนองจอกว่ามีอะไรบ้าง บางทีเพื่อนๆบางคนยังไม่ทราบว่าเราจะติดต่อกับสาขา Inkman หนองจอกยังไง วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะคะ ว่าช่องทางแรกอันดับแรกเลยมีอะไรบ้าง ช่องทางแรกนะคะ จะเป็นช่องทาง Facebook เพื่อนๆทุกคนก็คงจะเล่น Facebook กันอยู่แล้วเนาะ เอางี้นะคะ ช่องทาง Facebook ของเติมหมึกหนองจอกนั้น จะเป็นเพจ ก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดถูกใจกดไลค์ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Facebook นะคะ เข้าไปที่ค้นหา พิมพ์ลงในช่องค้นหาว่า เติมหมึกหนองจอกเป็นภาษาไทยนะคะ หรือจะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษว่า Inkman NJ ก็คือ Inkman ตามด้วย NJ เป็นพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ก็จะพบกับหน้าเพจของสาขาหนองจอกของเรา แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ หรือ อยากจะกดสั่งซื้อสอบถามเกี่ยวกับสินค้าต่างๆของ Inkman สาขาหนองจอกได้เลยนะคะ ส่วน ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นช่องทางที่ทันสมัยหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็มีไลน์กันทั้งนั้นใช่ไหม เราเองสาขาเราเองก็มีไลน์เหมือนกัน หรือจะเรียกง่ายๆว่า Line แอดก็สาขาของเราจะมีทั้ง Line แอดและ Line ธรรมดานะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่ม เพื่อนของเราสาขา Inkman หนองจอก โดยการค้นหาจาก ID วิธีการค้นหาไม่ยากค่ะ ให้เพื่อนๆ เข้าไปที่ตัวหน้าจอ Line ปกติของเพื่อนๆนะคะ และแตะที่หน้าจอในไอคอน Friend และก็แตะที่ไอคอน Add Friend แล้วเลือกแตะ ไอคอน ID or Friend นะคะ พิมพ์ ID ลงในช่องว่าง ตัวแรกเลยก็คือ @printnj เพื่อนๆห้ามลืมนะคะ ต้องใส่ @printnj ก็คือ @printnj แล้วกดค้นหา หรือจะพิมพ์เป็นค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ 083 063 1982 อีกครั้งนะคะ 083 063 1982 แค่นี้เราก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ หรืออยากจะติดตามกดติดตามรับชมข่าวสารต่างๆของทางสาขาเราก็ได้นะคะเผื่อจะมีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆได้กดติดตามกด subscribe หลายๆอย่างก็สามารถติดตามกันเข้ามาสั่งซื้อได้เลย สอบถามเกี่ยวกับปัญหาเครื่องปริ้นต่างๆ แค่นี้ก็เป็นเพื่อนกันใกล้กันเข้าไปมากขึ้นแล้วค่ะ ส่วนช่องทางที่ 3 ก็จะเป็นทางเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ของเราก็ให้เพื่อนๆเข้าไปในช่อง http พิมพ์ www.printer หนองจอก .com ฟังอีกครั้งนะคะ เข้าไปที่ http://www.printer หนองจอก .com นะคะ แค่นี้เราก็จะสามารถมาเป็นเพื่อน มาสั่งซื้อมาสอบถาม อยากรู้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับปรินเตอร์ต่างๆ หรือจะเป็น tip trick เกี่ยวกับการปริ้นต่างๆ ก็สามารถแนะนำให้เพื่อนๆได้จากทางช่องทางของเว็บไซต์ของเรานะคะ ห้ามลืมนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนอะไรเอ่ย เดือนแห่งวันแม่ เดือนแห่งการบอกรักแม่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีของขวัญ อยากหาของขวัญไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ก็เข้ามาสั่งซื้อกดติดตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
เขาอัดเทปเขาจะไป